ก็จบครับผม
จบข่าวครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ ค่าย dafabet อยู่ใน PG slot นะครับเรามาปั่นกันเลย เริ่มต้นที่ bet 4 บาทก่อนไปหลอกล่อมัน ตาแรกว่าวครับ ก็อย่างที่บอกครับผมได้กำไร600ได้กำไรครึ่งหนึ่งของคือได้อีก300ก็คือเลิกครับ เน็ตไม่ดีเลยครับ แต่เน็ตไม่ดีจะแตกส่วนใหญ่เขาบอกงั้น มาแล้วครับ ไม่ได้เลยครับ ไปเบียด8 บาทเลยครับ มันจะมาแล้วครับ โอ้เพจไทยครับ24 บาท ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่เงียบไปเลย
ไปเวียดนามเลย ไปอีก
เพิ่มไปแล้วดีครับ
เพิ่มเท่าไหร่ละ
8 บาทแล้วครับ
เพิ่มเป็น15 บาท มันจะแตก15 บาท
เพิ่งไปไม่กี่ตานะครับ12 บาทครับผมไปแล้วครับเพิ่มเบ็ดอีกครับ มันไปอยู่แล้วนะครับผม
27
โอ้อะไรครับเนี่ย เงียบอยู่เลยครับ12 บาท มวยไทยให้โชคหน่อยครับมวยไทย โหคนละสี
เพิ่ม15เลย
20ครับพี่ไม่พอไม่กี่ตาก็หมด
20เลย
เอาละครับคนคำล้อ <laughs> คนที่นั่งเป็นเพื่อนบอกขอ20เลยครับผมไปเป็น20เลย มันต้องมาครับ ไม่มันก็เราครับ
อ๋อ
เยี่ยมครับเยี่ยม20โคตรเงียบเลยครับ80 บาทแล้วครับ เงียบครับเงียบจังเลย เงียบจังเลย
เดี๋ยวแต่
ขอรางวัลใหญ่ๆหน่อย มวยไทยครับมวยไทย
ขาวแทงเขา
95 บาทครับนี่ต้องสุดใจ95 บาทเองครับสแคปตรง scatter ไม่มาเลยครับผม เฮ้ยยังไงดีครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆหลอกล่อมันหลอกล่อมัน auto 10 ตาหลอกล่อมัน ไปจริงครับมีเลิกครับแล้วเข้าหนักไม่หนักครับโอ้โหตัวถูก เปอร์เซ็นต์เกลือเยอะมากเกมนี้ ได้ตัวถูก
เพิ่มอีกหน่อยดิ
มันไม่มานะพี่
เออว่าให้มันยอดมันได้เยอะหน่อยดิเรา
เพิ่มอีก4 บาทยังไม่เข้าไปกูเลย มันเงียบอย่างนี้ลูกพี่ ขอรางวัลก้อนโตสักตาได้ไหม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ แดกตังค์กูไปเรื่อยๆครับ ขอหนักหน่อย โอ้โห
135
นี่ก็มา4 นาทีแล้วไม่เข้าเลยครับเงียบไปเลย เอาละครับพี่
แตกแล้วดิ
ยังไม่ก้อนโตเลยแต่ ผมว่ามันเงียบไง
ใส่เบ็ดสูงแม่งอาจจะโชคมั้ง
20 บาทสูงเอาเพิ่มใช่ไหมครับ
เอา
ไป มีคนเรียกร้องมาครับเราต่อกันเลย
50
40พอแล้วครับไปเรื่อยๆครับ
40ไม่รู้แดงรู้แดงกันไปเลยครับ
ไปแล้วครับ เงินไปเรื่อยๆครับ
อย่างผมไปมันก็ไปครับ
ไม่เข้าเลยครับ 40มาครับลุ้นตาแรกลุ้นตาแรกเงียบลุ้นตาสอง
โยนเข่าแล้วครับ
ลุ้นตาสองเงียบ ไปเลยครับ ช่วยนะครับช่วยหน่อย ไม่มีรางวัลก้อนโตไม่มีอะไรครับตอนนี้ scatter ลุ้นตาเดียว ไปเลยครับทุน500 bet 40รู้ดำรู้แดงไม่มันกับเราครับ ขอ โอ้ไม่มาครับ
ต่อทุนแล้ว ตอนนี้เราจะหมดแล้วนะครับ
<laughs> จะหมดแล้วครับ มาเลยครับ40 บาทมาหน่อย ไม่เงียบจังเลย
แตกจนได้แตกไปปลายใช่
หลอกล่อให้หยุดก่อน เงียบแล้วครับเงียบแล้วนะครับ สายจำดูท่าแล้วอาการไม่ดีนะครับตอนนี้ ครับผม
อ๋อ ทำไมมันได้น้อยจัง ไม่เข้า
สุดท้ายแล้วครับโอ้โหต่อทุนต่อชีวิตสุดท้าย
หมด
หมดครับผม ไม่เข้าเลยครับ ก็จบครับผม
จบข่าวครับ